สวัสดีค่ะทุกคน คดีวันนี้เกิดที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงเช้าของวันที่ 5 มีนาคม ปี 2008 เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุฉุกเฉินจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ปลุกให้เธอตื่นในช่วงดึก เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงกรีดร้องและเสียงดังสนั่นขึ้นหลายนัด เจ้าหน้าที่รีบขับรถไปยังสถานที่ที่ได้รับแจ้ง พวกเจ้าหน้าที่พบผู้หญิงคนหนึ่งเธอเสียชีวิตแล้ว ศพของเธอนั้นอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเซฟเฟอร์ฮิลล์ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาไปแค่ 1.5 กิโลเมตร มือของหญิงสาวเหมือนว่าเธอยกขึ้นมาปิดบังที่ศีรษะไว้ในระหว่างที่เธอกำลังจะถูกยิง แต่มันก็ไร้ประโยชน์ใบหน้าของเหยื่อมีบาดแผลขนาดใหญ่และเต็มไปด้วยเลือด เธอไม่มีเอกสารหรือบัตรประจำตัวที่สามารถระบุตัวตนได้ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงไม่สามารถระบุตัวตนของเหยื่อได้ในทันที เป็นไปได้ว่าเธออาจจะเป็นนักศึกษาคนหนึ่ง และในวันถัดมาเจ้าหน้าที่จึงสามารถระบุตัวตนของเหยื่อได้ ผู้เสียชีวิตในคดีนี้คือ อีฟคาสัน เธอมีอายุ 22 ปี เธอเกิดเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน ปี 1985 ที่เอเธนส์ในประเทศจอร์เจีย เธอเป็นหญิงสาวที่เรียนดีมาก ช่วงที่เธอเรียนชั้นมัธยม เธอได้รับเลือกให้เป็นประธานนักเรียน และเธอยังเป็นสมาชิกในทีมวิชาการของโรงเรียน และรองประธานสมาคมเกียรติยศแห่งชาติของโรงเรียน นอกจากนี้เวลาว่างอีฟยังเป็นอาสาสมัครสำหรับผู้ถูกทำทารุณกรรม หลังจากเรียนจบชั้นมัธยมปลาย อีฟเลือกมาเรียนต่อที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาประเทศสหรัฐอเมริกา เธอเลือกเรียนด้านรัฐศาสตร์และชีววิทยา เธอเก่งและมีความสามารถรอบด้าน ทำให้เธอได้รับทุนการศึกษาในระหว่างที่เรียนอยู่ที่นี่ เธอเข้าร่วมและเป็นผู้นำในองค์กรและโครงการต่างๆ มากมาย เธอมีส่วนร่วมในโครงการพัฒนาผู้นำตลอดระยะเวลา 4 ปีที่เธอเรียนอยู่ที่นี่ นอกจากนี้เธอยังเป็นประธานร่วมของคณะกรรมการบริหารนักศึกษา และเป็นประธานร่วมในโครงการของ UN อีฟเดินทางไปหลายประเทศทั่วโลก ในปี 2004 เธอเข้าร่วมหลักสูตรผู้นำแห่งชาติในไวโอมิง ในปี 2005 อีฟเดินทางไปเอกวาดอร์ เพื่อทำงานเป็นอาสาสมัครในฐานะผู้ช่วยทางการแพทย์ เธอเลือกไปในพื้นที่ชนบท หลังจากเวลาว่าง เธอยังได้เปิดสอนคอมพิวเตอร์ให้กับผู้คนในท้องถิ่นอีกด้วย ในปี 2006 เธอไปทำงานร่วมกับหน่วยวิจัยทางการแพทย์ของกองทัพเรือสหรัฐในอียิปต์ นี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆกับความสำเร็จในชีวิตของเธอ อีฟเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งมาก ในวันที่ 4 มีนาคม ปี 2008 เธอใช้เวลาทั้งวันที่ห้องสมุดของมหาวิทยาลัย เธอและเพื่อนๆออกจากห้องสมุดของมหาวิทยาลัยในเวลาเกือบเที่ยงคืน พวกเพื่อนๆได้เรียกรถแท็กซี่เพื่อมุ่งหน้ากลับที่พัก ส่วนอีฟเดินไปที่รถของเธอ ซึ่งมันจอดอยู่อีกด้านหนึ่ง เพื่อนร่วมห้องของอีฟคือจัสติน เขาได้กลับมาจากข้างนอกในเวลาประมาณตี 4 เขาสังเกตเห็นว่าไม่มีรถของอีฟจอดอยู่ที่ลานจอดรถ เขาจึงมองขึ้นไปที่ห้องของเธอ ไฟในห้องของอีฟยังเปิดอยู่ ประตูห้องไม่ได้ล็อก มีหนังสือยังเปิดอยู่บนโต๊ะ แต่เขาไม่พบตัวอีฟในห้อง จัสตินพยายามโทรศัพท์หาเพื่อนที่หายตัวไปจากห้อง แต่อีฟไม่รับโทรศัพท์ มันค่อนข้างแปลก อีฟหายไปไหน ในตอนนั้นจัสตินยังไม่ได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาคิดว่าบางทีอีฟอาจมีธุระกระทันหัน ในวันถัดมาอีฟมีนัดกับเพื่อนชื่อแอนนา แอนนาพยายามโทรศัพท์หาอีฟตั้งแต่เช้าแต่อีฟไม่รับโทรศัพท์ จนแอนนาขับรถมาถึงมหาวิทยาลัยและเขาได้พบกับจัสติน พวกเพื่อนๆจึงช่วยกันออกค้นหาตัวอีฟที่หายตัวไป เพื่อนๆช่วยกันค้นหาตัวเธอตลอด 24 ชั่วโมงทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ไม่มีใครพบตัวอีฟ จนในเวลาตี 2ของวันที่ 6 มีนาคม เพื่อนๆจึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ และระบุรูปพรรณของอีฟที่หายตัวไป และเจ้าหน้าที่ตรวจพบรถยนต์โตโยต้ารุ่นปี 2005 ของอีฟ โดยรถยนต์ของเธอนั้นจอดอยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยไปเพียงไม่กี่ช่วงตึก พยานได้ให้ข้อมูลว่า เขาเห็นรถยนต์คันดังกล่าวจอดอยู่ท่ามกลางความมืด และเขาเห็นชายผิวดำวิ่งหนีลงมาจากรถ พยานจึงรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ในวันที่ 10 มีนาคม เจ้าหน้าที่ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดและใบแจ้งยอดจากธนาคาร กล้องวงจรปิดจับภาพชายผิวดำไว้ได้ เขาได้ถอนเงินไปจากบัตรธนาคารของอีฟ และอีกภาพหนึ่งเป็นชายผิวดำอีกคนหนึ่ง เขาจ่ายเงินด้วยบัตรของอีฟที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง จนในวันที่ 12 มีนาคม เจ้าหน้าที่ได้จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้ได้เขาคือเดมาริโอ เจมส์ เอ็ดวอเตอร์ เขามีอายุ 21 ปี และอีกคนคือลอเรนวัย 17 ปี ทั้งคู่ถูกจับภาพไว้ได้ด้วยกล้องวงจรปิดตามสถานที่ต่างๆ จากการตรวจเช็คประวัติย้อนหลังของทั้งคู่ ลอเรนอายุ 17 ปี เคยติดคุกในคดีลักทรัพย์และคดีครอบครองสิ่งผิดกฎหมาย ครอบครองอาวุธปืนผิดกฎหมาย ครอบครองสารเสพติดผิดกฎหมาย ในตอนที่อีฟถูกฆาตกรรม ลอเรนกำลังถูกควบคุมความประพฤติ เพราะเขาบุกเข้าไปลักทรัพย์ในบ้านคนอื่น ในขณะที่เจมมีความผิดในข้อหาครอบครองสารผิดกฎหมาย คดีปล้นชิงทรัพย์ และคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่น ในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2005 เจมส์ถูกควบคุมความประพฤติเป็นเวลา 3 ปี ข้อหาบุกรุกบ้านคนอื่น ในเดือนมิถุนายนปี 2006 เขาถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ และเขาถูกควบคุมความประพฤติอีก ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ ปี 2008 เจมส์ถูกจับในข้อหาพกพาอาวุธปืนในขณะที่เขาถูกควบคุมความประพฤติ แต่เขาได้รับการปล่อยตัวเพราะทางครอบครัวได้นำเงินมาประกันตัวให้ เจมส์มีกำหนดขึ้นศาลในวันที่ 3 มีนาคม แต่เจ้าหน้าที่นำตัวเขาไปขึ้นศาลผิดที่ทำให้ศาลต้องเลื่อนการพิจารณาคดีใหม่เป็นวันที่ 31 มีนาคม และช่วงเวลานี้ทำให้อีฟถูกฆาตกรรม ย้อนกลับไปในคืนวันที่เกิดเหตุ คือวันที่ 4 มีนาคม ลอเรนและเจมส์โทรศัพท์หาเพื่อนเพื่อขอนั่งรถไปแถวมหาวิทยาลัยของอีฟ ทั้งคู่ได้วางแผนจะไปดักจี้ปล้นนักศึกษาแถวนั้น เขาบอกจะแบ่งส่วนแบ่งให้เพื่อนที่ขับรถไปส่ง แต่เมื่อเพื่อนคนนั้นได้รับรู้ เขารีบปฏิเสธทั้งคู่ทันที ดังนั้นลอเรนจึงไปขโมยกุญแจรถยนต์ของแม่แทน หลังจากนั้นเขาได้ขับรถไปรับเจมส์เพื่อออกล่าเหยื่อ ทั้งคู่มองหาเหยื่อทั้งชายและหญิงที่เดินบนถนนคนเดียว ถ้าไม่เจอเหยื่อบนท้องถนน พวกเขาได้วางแผนจะปีนเข้าบ้านใครคนใดคนหนึ่ง และเมื่อทั้งคู่ขับรถผ่านลานจอดรถ พวกเขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเดินมาคนเดียว เธอเดินตรงไปที่รถยนต์ของเธอ เธอไม่ได้สังเกตอะไรในระหว่างที่หยิบกุญแจรถในกระเป๋า และแน่นอนผู้หญิงโชคร้ายคนนั้นคืออีฟ ทันทีที่อีฟปลดล็อกกุญแจรถ ลอเรนและเจมส์ได้เอาปืนมาจี้ที่ข้างหลังเธอ แล้วสั่งให้อีฟขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังคนขับ หลังจากนั้นลอเรนเป็นคนขับรถออกไป อีฟได้ร้องขอความเมตตา เธอสัญญาว่าเธอจะให้เงินทั้งคู่ทั้งหมดที่เธอมีอยู่ แต่โชคไม่ดีที่วันนั้นเธอไม่มีเงินสดติดตัวเลย เธอมีแต่บัตรธนาคาร คนร้ายจึงขับรถพาเธอไปหาที่กดเงินสด เวลา 3:55 นาที พวกเขาขับรถมาจอดที่ตู้ ATM หน้ามหาวิทยาลัย ซึ่งอีฟได้กดเงินให้ไป 25,000 ไทยบาท หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ขับรถไปที่ตู้ ATM อีกตู้หนึ่ง แต่พวกเขาไม่สามารถกดเงินที่ตู้นั้นได้ ทั้งคู่จึงได้นำตัวอีฟขึ้นรถแล้วขับวนไปรอบๆเมือง ในตอนนั้นพวกเขากำลังคิดว่าจะทำอะไรกับอีฟ อีฟพยายามร้องขอชีวิต เธอสัญญากับทั้งคู่ว่าเธอจะไม่ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ เธอทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด แต่ลอเรนและเจมส์เขาได้ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ เพราะทั้งคู่ไม่ได้สวมอะไรเลย ปิดบังใบหน้าไว้ และอีฟได้เห็นใบหน้าของทั้งคู่แล้วมันจึงไม่มีวิธีอื่น ทั้งคู่ได้ขับรถพาอีฟไปยังพื้นที่ป่า ซึ่งห่างออกไปครึ่งไมล์จากมหาวิทยาลัย จากนั้นพวกมันได้ลากอีฟลงจากรถ เธออยู่ในท่าคุกเข่า อีฟรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเธอกำลังจะถูกฆาตกรรม ดังนั้นทันทีที่เธอคุกเข่า เธอได้ร้องขอชีวิตอีกครั้ง หลังจากนั้นได้มีเสียงดังสนั่นกึกก้องไปทั่ว 5 นัด หลังจากนั้นทั้งคู่ได้ขับรถมาถอนเงินจากบัตรของอีฟไปอีกประมาณ 50,000 กว่าบาทไทย ทั้งคู่ไม่ได้รู้สึกผิดหรือเสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำ พวกเขารู้สึกภูมิใจมาก โดยอีก1สัปดาห์ต่อมา พวกเขาได้พูดโอ้อวดเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง เมื่อเพื่อนคนนั้นได้รับรู้เขารีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที การพิจารณาคดีของเจมส์ในวันที่ 19 เมษายน ปี 2010 เจมส์ถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรมอีฟ เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน นอกจากนี้เจมส์ต้องจ่ายค่าชดเชยให้ครอบครัวของเหยื่อเป็นเงินประมาณ 7,700,000 กว่าบาทไทย เจมส์ได้หันไปทางพ่อแม่ของอีฟและพูดว่าฉันขอโทษสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น พ่อแม่ของอีฟปฏิเสธที่จะพูดอะไรระหว่างฟังการพิจารณาคดี การพิจารณาคดีของลอเรนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2011 ลอเรนถึงแม้เขาจะก่อคดีตอนที่เขามีอายุ 17 ปี แต่เขาได้รับการพิจารณาคดีในฐานะผู้ใหญ่ ลอเรนถูกตัดสินแล้วว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆาตกรรม เขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิต และเขาไม่มีสิทธิ์ได้รับทัณฑ์บน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะทุกคน